Carsideteam วันนี้เราพามาดูรถไฟฟ้าสีเหลืองครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ รถไฟฟ้าสีเหลืองที่ว่านี่ก็คือ Volkswagen ID Buzz ครับ นี่คือรถตู้ไฟฟ้า 5 ที่นั่งที่วันนี้เราพามาดูคันจริงกันว่ามีความน่าสนใจอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
สำหรับรถตู้ไฟฟ้า Volkswagen ID Buzz คันนี้นะครับ บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ารถคันนี้เป็นการนำเข้าจากผู้นำเข้าอิสระ ซึ่งนั่นก็คือ ETON นั่นเอง โดยทาง ETON ได้ชวน Carsideteam มาดูคันจริงกันว่ามีความน่าสนใจอย่างไร เราเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยครับ เริ่มต้นกันที่ไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED ที่ Volkswagen เรียกว่า IQ Light ครับ สามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติ พร้อมกับระบบไฟหน้าปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยอีกด้วยครับ
เราพูดเสริมอีกนิดนึงก็คือว่าตัวรถรุ่นเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะต่อยอดจากรถตู้โฟล์กมาในวันนี้ นี่คือยุคใหม่ของ Volkswagen เลยก็ว่าได้นะครับ ด้านข้างเนี่ยสิ่งที่เห็นเลยคือยางล้อตัวนี้เป็นขนาด 21 นิ้วนะครับ ยางเนี่ยไซส์เนี่ยอยู่ที่ 235/45 R21 จะเห็นได้ว่าดูมันจะทึบๆมึนๆปิดๆใช่ไหมครับ จริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นตัวฝาครอบ อันนี้เป็นตัวฝาครอบนะครับ เพราะว่าในแง่ของ aerodynamic ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกี่ยวพันรถยนต์ไฟฟ้าหลังๆมาเนี่ยเขาจะไม่ได้มีช่องระบายเยอะนะครับ ดังนั้นการปิดฝาครอบล้อมันก็จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของอากาศได้ ใส่ยางฮันกุกด้วยนะ กุญแจอยากให้ดูทรงกุญแจมินิมอลมาก แต่เราไม่กล้าเปิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนิ้วมืออะไรอย่างนี้ คงสภาพไว้เดี๋ยวมือเผื่อพี่ๆคนอื่นเข้ามา review ต่อนะฮะ ก็ สอดมือเข้าไปปุ๊บ กระจกมองข้างก็จะกางมาให้ทันทีนะครับ แต่ที่น่าเสียดายก็คือว่าคันนี้เป็น Standard Range จะไม่มีกล้องรอบคันนะครับ ประตูสไลด์นะครับ คันนี้เป็นแบบอัตโนมือนะฮะ นี่ เราก็ไหลเองนะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นสเปค จากอังกฤษในแง่ของหัวชาร์จต่างๆเนี่ยไม่ได้ต่างจากบ้านเรา บ้านเราใช้ Type 2 นะครับ บ้านเขาก็ใช้ Type 2 ดังนั้น ในแง่ของการชาร์จไฟอะไรต่างๆ ก็คือไม่มีปัญหานะครับ การชาร์จไฟนะครับ ถ้าเป็น Type 2 AC จะรับได้สูงสุด 11 กิโลวัตต์นะครับ ส่วนถ้าเป็น DC อันนี้จะรองรับได้สูงสุด 170 กิโลวัตต์นะครับ ส่วนฝาท้ายนะครับ เป็นอย่างไร อู้หนักอยู่นะเนี่ย โหกว้างมาก นี่คือส่วนด้านหลังนะครับ ซึ่ง เราจะขึ้นไปนั่งเนี่ย ขอแน่ถอดรองเท้านะครับ คือผมนั่งได้ ตรงเนี้ยพื้นที่เก็บของเนี่ยทาง Volkswagen บอกว่าสามารถจุของได้มากถึง 1,000 กิโลกรัม อุปกรณ์รถยนต์ไฟฟ้าที่จะให้มาเป็นประจำอยู่ละนะครับ นั่นก็คือ ตัว Home Charger นะครับ ตัวนี้ ฝาท้ายอย่างที่เราบอกไปคันนี้ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นอัตโนมือนะฮะ ต้องดึงนิดนึง เรามาอยู่ภายในห้องโดยสารของ Volkswagen ID Buzz นะครับ ก็ คงจะอธิบายจุดสำคัญสำคัญของรถคันนี้ก็คือว่า ความที่ว่าเป็นรถตู้นะครับ แน่นอนว่าการออกแบบต่างๆ มันจะยกคอนโซลสูงขึ้นนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญคือรถคันนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าจอจะเยอะนะครับ อย่างแรกเลยส่วนที่อยู่ตรงด้านหน้าผมเนี่ยนี่คือจอมาตรวัดขนาด 5.4 นิ้วนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านที่เวลาที่เราปรับนะครับ แน่นอนตัวมาตรวัดตัวนี้จะยึดกับคอพวงมาลัย เราสามารถปรับสูงต่ำได้ มันก็จะไปตามที่เราปรับตำแหน่งนะครับ เพื่อความ ง่ายในการมองนะครับสวิตช์เกียร์คันนี้ จะอยู่ตรงคอพวงมาลัย แต่ว่าวิธีการใช้งานจะไม่เหมือนรถรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณจะเข้าเกียร์ D คุณต้องบิดไปข้างหน้า นะครับ แล้วมันจะมีไฟแสดงขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะถอยหลัง คุณก็บิดเข้าหาเรา นะครับ อันนี้ก็จะโชว์กล้องหลังนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีกล้องรอบคันนั่นเอง ส่วนวิธีการ เข้าเกียร์ P ก็คือมันจะเป็นรูปเบรกมือ คุณก็จิ้มตรงด้านหัวก้านไปเลยนะครับ มันก็จะ ล็อกเบรกให้นะครับ ปุ่ม Start จะอยู่ตรงคอพวงมาลัย ตัวพวงมาลัย 3 ก้านตัวนี้จะมี Cruise Control แล้วก็เป็น Adaptive Cruise Control with Stop and Go นะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นตัวเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเราจะ control กับตัวจอเครื่องเสียงตรงกลางคอนโซลขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้ดูอะไรได้บ้างการต่อโทรศัพท์นะครับ ต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการเซตค่าเรื่องของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ นี่ แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่ด้วยนะครับ มี 4 โหมดให้เลือกนะครับ Eco Comfort Sport Individual Touch Screen นี่คือ ไวตามนิ้วอยู่นะ Assist นี่ก็คือ การตั้งค่าระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ มีอะไรบ้างล่ะ โอ้โห เยอะมากเลย Adaptive Cruise Control เราพูดไปละ Speed Limiter ก็คือคุมไม่ให้ใช้ความเร็วเกินตามนี้ Lane Assist มีมาให้ก็คือประคองรถให้อยู่ในเลนนะครับ มีอ่านป้ายความเร็ว มีเตือนผู้ขับขี่ โอ้ ระบบมันเยอะมาก มีเตือนกันชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ มีมาให้ทุกอย่างอยู่ในจอนี้หมด ลักษณะของปุ่มจอจะเป็นปุ่มแบบเป็น touch แบบเป็นเหมือนเป็น touchpad อะแค่แตะมันก็ไปแล้วนะครับ ซึ่งจะต่างจากรุ่นอื่นๆที่มันจะเป็น touch screen แผนบังแดดก็มีไฟตกแต่งมาให้นะครับ มีทั้งฝั่งคนขับผู้โดยสาร ไฟอ่านแผนที่ตัวนี้มีมาให้นะครับ คือจิ้มไปตรง ไฟได้เลย มันก็จะ dim สว่างให้ แล้วก็ยังมี USB Type C โดยรวมในรถคันนี้มีอยู่ 7 จุดด้วยกัน มีตรงนี้ 2 จุดละนะครับ ก็คือตรงข้างๆพวงมาลัยคนขับ ยังมีตรงมุมประตูอีก นะครับ อีก 1 จุด ส่วนเบาะนั่งแถวหน้านะครับ ก็จะมีที่พักแขนมาให้นะครับ ซึ่งก็ มันจะไม่สามารถปรับแบบแค่ล็อกตำแหน่งได้เยอะขนาดนี้ มันก็จะแบบอย่างนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะเอาแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าเวลาเรา จะพักแขนมันจะพักแขนได้พอดี แล้วก็เบาะคู่หน้านะครับ ความน่าสนใจก็คือ ปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างเลย ฝั่งคนขับเนี่ยเราลองปรับท่าดู มันสามารถปรับได้ 12 ตำแหน่ง คือมันมีเอนหลังนะครับ เอนหน้า ปรับตรงเบาะรองนั่งนะครับ ในส่วนด้านหลัง ปรับในส่วนด้านหน้า มีด้านหลังอีก ปรับสูงต่ำคือ ลูกเล่นเยอะมาก แล้วก็มี Memory Seat 2 ตำแหน่ง ไม่ได้มีเพียงแค่ฝั่งคนขับนะ ผู้โดยสารก็ได้เหมือนกัน แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือมันมีเบาะนวดด้วย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ดันดีเว้ย โอ้ โอ้ เอาจริงนะ ไม่ต้องขับรถแล้ว ไปนั่งเป็นผู้โดยสารเถอะ น่าจะฟินกว่า เอาจริง คือแบบ เฮ้ย ดู เดี๋ยวนะ ถ้านั่งแบบถูกหลักอ่ะ โอ้ย ดีว่ะ ดีว่ะ เพลิน เพลิน เพลินเลย เดี๋ยวลองดูฝั่งผู้โดยสารดิ มันลักษณะคือนี่คือแผ่นหลังนะ แล้วเบาะมันจะอย่างนี้ มันจะดันหลัง ดันแบบดันกำลังดีเว้ย เฮ้ยชอบ มี Memory Seat ให้นะครับผม อันนี้สำคัญมากนะครับ Memory Seat เนี่ย ถ้าเกิดคนที่คุณรักที่สุดนะครับ โดยเฉพาะภรรยาเนี่ย คุณเมมไว้เบอร์1นะครับ ถ้าเกิดคุณพาใครสักคนมาแล้วไปเมมทับเบอร์1เนี่ย ความซวยกำลังจะมาเยือนนะครับ ดังนั้นอันนี้ ระมัดระวังด้วยนะครับ
ส่วนตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำนะครับ ที่คุณสามารถ วางขวดน้ำแล้วก็มีตัวเขี้ยวล็อกไว้ให้อยู่นะครับ แล้วก็วางมือถือได้อยู่นะ แล้วก็สามารถปิดได้ แต่ที่เก๋กว่านั้นครับ ใน Volkswagen ID Buzz คันนี้เนี่ย ความที่ว่าด้วยความที่เป็นรถ EV อะครับ มันสามารถที่จะถอดหรือประกอบหรือทำอะไรก็ตามเพื่อที่จะให้มีพื้นที่มากขึ้น อย่างเช่นที่ผมกำลังจะทำตรงนี้ มันจะมีที่วาง แก้วน้ำนะครับ ที่วางขวดน้ำตรงกลางคอนโซล คุณสามารถทำแบบนี้ได้ครับ ยกแบบนี้ไปเลย แล้วก็ผมก็แค่เก็บตรงเขี้ยวพื้นนะครับ ซึ่งเป็นตัวล็อก แล้วผมทำแบบนี้ได้ครับ นี่ มาอยู่เบาะหลังได้อย่างสบาย โอ้โห นี่คือประโยชน์ของรถ EV แล้วก็รถอีกหลาย ๆ รุ่นที่สามารถทำในเรื่องของลูกเล่น Space แบบนี้ได้นะครับ แล้วมาอยู่แถวหลังละ มาดูว่ามีลูกเล่นอะไรบ้าง อย่างแรกเลย นี่ ถาดกินข้าวนะครับ ทำอะไรได้บ้างนอกจากกินข้าว วางแก้วน้ำแล้ว วาง iPad เพื่อที่จะดูซีรีส์ Netflix นะครับ หรือดู YouTube แต่โอเค มันพอที่จะสามารถวาง device แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากได้นะครับ แล้วก็มีที่วางมือถือนะครับ
ก็เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งได้ ก็สามารถวางตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็พับได้นะ อันนี้จริงๆชอบตรงที่ว่าวิธีการ ใช้งานเรามันมีตะขอที่เราบีบ และเก็บไปได้เลย นี่ แล้วก็มีที่วางของตรงนี้อีก ผมเรียกว่านี่คือที่ซ่อนเงินเมียนะครับ เอาจริงๆ เลือกได้จะซ่อนตรงนี้ <laughs> หรือซ่อนตรงนี้นะครับ เบาะหลังสิ่งที่น่าเสียดายก็คือคันนี้ไม่มีที่พักแขนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ อันนี้น่าจะเน้นจำนวนผู้โดยสารให้มากนะครับ เพราะคันนี้แม็กซิมัมคือ 5 คน นะครับ ทีเนี้ย 5 คนดูไซส์ผม XL สูง 172 เซนติเมตรเป็นอย่างไร ก็จะเห็นได้ว่าเบาะนั่งเนี่ย support หลังได้ ดีนะ ส่วนเบาะรองนั่งเนี่ย ผมว่าอยู่ในลักษณะที่ พอดีเลย คนตัวสูงนั่งสบาย คนตัวเล็ก สบายแน่ๆนะครับ สบายกว่าแน่นอนนะครับ ส่วนพื้นที่หัว ไม่ต้องสืบนะครับ ความเป็นรถตู้มันโปร่งอยู่ละ นะครับ มีเข็มขัดนิรภัยที่จะยึดกับตัวเสา รถนะครับ ผมรู้สึกจะเสา C ได้นะครับ เสา B เสา C เสา C นะนี่ยืดอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงผู้โดยสารตอนหลังจะมี USB-C นะครับ ตรงฟากซ้ายและฟากขวา นะครับ มีมาให้ การเปิดประตูรถก็ง่ายมาก เปิดอย่างนี้ได้เลย ง่ายมากนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจากเดิมที่เป็นศาสดาหรือจุดยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ตอนนี้เป็นห่วง BTS นะครับผมห่วงรถไฟฟ้า <laughs> ได้นะ เอาจริงนะ ลองดูเราสมมุติเราเนี่ยเราอยู่ด้านหลังนี่คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วยนะ เราห้อยอย่างนี้
สถานีต่อไป ศรีนครินทร์38 Next station ศรีนครินทร์38
โอเค ถึงสถานีแล้วแล้วก็ลงเลย <laughs> เฮ้ยเก๋นะ หรือถ้าจะให้ขั้นกว่านั้นก็คือ เปรียบเสมือนว่าเราฝึกยิมนาสติกได้นะครับผม แต่ผมทำไม่ได้ฮะ ร่างผมอ้วนไปหน่อย
สำหรับขุมพลังของ Volkswagen ID Buzz จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง รีดพละกำลังได้ 204 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร มาพร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด 82 กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 424 กิโลเมตร มาตรฐาน WLTP ครับ
ชาร์จไฟนั้นจะสามารถชาร์จได้ถ้าเป็น AC 11 กิโลวัตต์ครับ แต่ถ้าเป็น DC จะรองรับได้สูงสุด 170 กิโลวัตต์ครับ ก็ต้องบอกว่าณ ปัจจุบันนี้เนี่ยตู้ชาร์จบ้านเรา มีมากสุดเนี่ยก็คือ 250 นะครับ ซึ่งถ้าเจอตู้ 250 ยังไงก็ไอ้คันนี้ชาร์จสบายแน่นอน พอมันเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ย ด้วยความที่หัวชาร์จเป็น Type 2 ก็แทบจะไม่ต้องไปหาอะแดปเตอร์เปลี่ยนเลย หลายท่านอยากจะรู้เรื่องของราคาสำหรับ Volkswagen ID Buzz คันนี้นะครับ รถตู้ EV ทรงคลาสสิก
คันนี้ราคาอยู่ที่ 4,790,000 บาทนะครับ
ใครสนใจอยากจะมาดูคันจริง มาดูได้ที่อีตันนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำเข้าอิสระ โดยจะมี 3 สาขานะครับ ก็เราขึ้นข้อความไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับรถตู้ Volkswagen ID Buzz และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออยากป้ายยาเพื่อนคนไหน แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนดูกันครับ แล้วเจอกันใหม่กับการพาชมรถในคันต่อไปครับ